สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ gadget ตัวหนึ่งที่ผมใช้มันมาหลายเดือนแล้วแหละ ก็คือตัวนี้เลย Google Nest Hub อันที่จริงผมก็ไม่ได้คิดจะรีวิวมันหรอกนะ แต่วันนี้ไม่รู้ทำไมอยู่ๆก็อยากจะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักมันกัน ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนว่า Google Nest Hub นั้นไม่มีขายในไทยอย่างเป็นทางการนะครับ ใครอยากได้ก็จะต้องซื้อเครื่องหิ้วหรือสั่งจากต่างประเทศมาเอาเอง ตัวมันเป็นหน้าจออัจฉริยะครับ สามารถทำงานร่วมกับ Google Home เพื่อควบคุมอุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านของเรา แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันเป็น hub ที่เอาไว้ควบคุมอุปกรณ์ IoT นี่ ถ้าในบ้านไม่มีเลยอะซื้อมาจะคุ้มไหม บอกเลยว่าถึงเราจะซื้อมันมาใช้งานแบบ stand alone มันก็เป็นอุปกรณ์ที่ดีอยู่นะ ก่อนอื่นเรามาดูดีไซน์ของตัว Google Hub กันก่อนสักเล็กน้อยแล้วกัน จริงตัวมันเองก็เหมือนเป็นแท็บเล็ตอะนะ ด้านหลังก็จะเป็นลำโพง ง่ายๆก็คือเหมือนแท็บเล็ตที่แปะกับลำโพงบลูทูธมา แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง ส่วนอันนี้ก็ช่องเสียบอะแดปเตอร์ ผมลองเสียบ ไม่มีสวิตช์เปิดปิดนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ออกแบบมาให้ทำงานแบบ 24/7 ระบบปฏิบัติการที่ใช้ก็ไม่ใช่ Android นะครับ จะเป็น ระบบปฏิบัติการของตัวมันเองเลยที่เรียกว่า Fuchsia พัฒนาขึ้นมาโดย Google เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยมันเป็นกรอบรูปดิจิตอลได้นะครับ โดยรูปจะดึงมาจากระบบ Google Photo เราก็สามารถสร้างแคตตาล็อกรูปของเราขึ้นมา และดึงมาแสดงผลบนหน้าจอ Google Hub ได้เลย ซึ่งรูปก็จะเปลี่ยนเองไปเรื่อยๆอัตโนมัตินะครับ ถ้าเหงาๆไม่มีอะไรทำจะมานั่งปัดดูรูปเล่นก็ได้นะครับ ทีนี้เวลาเราจะใช้งานเราก็จะสามารถสั่งงานผ่าน Google Assistant ได้ แต่ว่าผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ถ้าเรามีอุปกรณ์ตัวอื่นที่รองรับ Google Assistant เหมือนกันเนี่ย แล้วเราตั้งเป็นประเทศไทยเอาไว้ จะไม่สามารถทำงานร่วมกับ Google Nest Hub ได้นะครับ Google Nest Hub จะต้องตั้งค่าเป็น Region อเมริกาและพูดภาษาอังกฤษอย่างเดียว ซึ่งในบ้านผมมีอุปกรณ์หลายตัว ที่สามารถสั่งงานผ่าน Google Assistant ได้ ตัว Google Nest Hub เนี่ยผมก็เลยไม่ได้เปิด ใช้งาน Google Assistant เอาไว้นะครับ ก็จะเป็นการใช้งานด้วยมือล้วนๆโอเค สมมุติเราอยู่ในหน้ากรอบรูปอย่างเงี้ย แล้วเราปัดไปทางขวา ก็จะเข้าสู่หน้าแดชบอร์ดที่แสดงผลข้อมูลหลายอย่างที่น่าสนใจ อย่างอันนี้ก็จะเป็นความทรงจำของเรานะครับ อย่าง 3 ปีที่แล้วผมเคยไปถ่ายรูปตุ๊กตาตัวนี้ที่ไหนไม่รู้แหละ เลื่อนมาตรงนี้ก็มีสภาพอากาศ วันนี้ 34 องศาเนาะ วันนี้เท่าไหร่อะไรยังไง ส่วนหน้านี้จะเป็นหน้าที่ เอาไว้ควบคุมอุปกรณ์ IoT ที่อยู่ในบ้านของเราครับ โดยเราไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะ แค่เราล็อกอินด้วยบัญชี Google เดียวกัน ทั้งหมดก็จะถูกดึงมาแสดงในนี้แล้ว เราก็สามารถแตะเข้าไปสั่งงานได้เลย อันนี้ก็ปิดโคมไฟในห้องนอน ห้องนั่งเล่น หรือกล้อง อันนี้ผมมี กล้องวงจรปิดอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าผมแตะเข้าไป มันก็เรียกดูภาพได้ รอมันโหลดสักครู่หนึ่ง อันนี้ก็เป็นกล้องวงจรปิดผมเห็นไหมผมนั่งรีวิวอยู่ตรงนี้ ผมจะกางมือ5นิ้วฟึบ อันนี้ภาพมันก็อาจจะดีเลย์นิดนึงนะครับ โอเค จะพูดว่าหน้าเนี้ยถือว่าเป็นหน้าที่หลักของเจ้า Google Nest Hub ก็ได้ แต่ถ้าทำได้แค่นี้เนี่ย ก็แปลว่ามันต้องซื้อมากับคนที่มีอุปกรณ์ IoT เยอะๆใช่ไหม ทีนี้ถามว่าถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ IoT เลย ซื้อมาใช้งานจะคุ้มไหม โดยส่วนตัวผมว่ามันก็คุ้มอยู่นะ อย่างแรกเลยเราใช้มันเป็นกรอบรูปดิจิตอลได้ใช่ไหม แล้วมันก็มีปฏิทินบอกสภาพอากาศได้ด้วย เราสามารถใช้เจ้าเครื่องเนี้ยเล่นมัลติมีเดียได้ด้วย อย่างเช่นถ้าผมเข้าไปที่มีเดีย ไอ้ตรงเนี้ย มันเป็น now playing นะครับ ถ้าเกิดเรามีอุปกรณ์อะไรที่อยู่ในระบบแล้วมันเล่นอยู่ มันก็แสดงผลตรงนี้ แต่ถ้าเราอยากจะเปิดเองให้เราปัดขึ้นมา เลือก See All แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นแอปที่มันสามารถใช้งานได้นะครับ สมมุติผม เปิด Netflix
Sure, here's Netflix.
เนี่ยผมก็สามารถรับชมได้เลย แต่ Netflix วันนี้จะค่อนข้างจำกัดนะครับ คือมันไม่มีเมนูอะไรให้เรากดเลย คือเราเหมือน ปัดไปเรื่อยๆเราเลือกว่าจะชมเรื่องอะไร เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Netflix ต่อมามาดูที่ YouTube กันนะครับ สังเกตว่ามันก็จะไม่มีเมนูอะไรเลยเหมือนกัน คือเหมือนมีแค่เดินหน้าถอยหลัง อันนี้ก็เพราะว่าจริงๆแล้ว เขาจะให้เราสั่งงานด้วยเสียงเป็นหลักนะครับ เช่น โอเค Google Open คลิป Body Slam บน YouTube ซิอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้ออกแบบมาให้เรานั่งจิ้มเมนูในนี้ ลองดู Spotify
霧がどこを見たか。開け放した窓。
แต่ Spotify บนนี้จะทำอะไรได้เยอะหน่อยนะ เลือก playlist ได้ แล้วทีนี้สมมติเรากำลังฟังอยู่บนนี้ และเราอยากไปฟังต่อบนทีวี เราก็สามารถแตะตรงนี้ แล้วเลือกไปเล่นที่อื่นได้เลย มันจะแสดงอุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่ออยู่เอาไว้
幼い日
แอปอื่นๆก็ประมาณนี้นี่แหละครับ
Okay, here are your recommended music videos.
あなたはどうして僕に心をくれたんでし
One, two, three, yeah.
ลำโพงเสียงดีปะผมว่าลำโพงเสียงดีนะ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้ ฟีเจอร์อื่นที่ผมใช้บ่อยก็จะเป็นอันนี้นะครับ ก็ฟังก์ชันนาฬิกาปลุก นะ ตั้งปลุกได้ คร่าวๆ Google Nest Hub ก็ประมาณนี้ครับพูดง่ายๆก็คือเอาจริงผมแทบจะไม่เคยควบคุมอุปกรณ์ IoT ในบ้านผมจาก Google Nest Hub เลยนะครับ ผมใช้มันอยู่แค่ 3 อย่าง คือ 1 คือใช้เป็นกรอบรูป 2 ใช้เป็นนาฬิกาปลุก 3 ใช้ควบคุมเพลง เวลาที่ผมฟัง Spotify หรือ YouTube อย่างเงี้ย บางทีผมก็ขี้เกียจหยิบมือถือขึ้นมากดเปลี่ยนเพลงเนาะ ผมก็นั่งจิ้มจิ้มเอาจากจอนี้เลย ใครที่สนใจก็ลองหาซื้อมาเล่นกันได้ครับ ราคาตอนนั้นผมน่าจะซื้อมาประมาณ 79 ดอลก็ 2,000 กว่าบาท ส่วนราคาตอนนี้อยู่ 100 ดอล ในไทยก็มีคนหิ้วมาขายอยู่ราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทครับ ผมว่าก็เป็นราคาที่ไม่แพงมากนะ สมเหตุสมผล คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ผมถึงไม่ค่อยอยากหยิบมันมารีวิวไง เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมาก ไปละ สวัสดีครับ